สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่ายังไม่ทันไรเลยพระพลไร้สดอีกแล้ว เมื่อเช้านี้ พูดถึงเรื่องตีงูกับตีทนายคืออะไรผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนถึงไม่เชื่อว่าพระพลจะเลิกยุ่งเรื่องของจำเลยได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าบางครั้งความเสื่อมก็เกิดจากตัวเราเอง ขอโอกาสพูดอีกแล้วเหรอ พระพลเอาคลิปเก่ามาเปิดให้ฟัง คลิปที่พูดถึงตีงูกับตีทนาย จะตีใครก่อน พร้อมบอกว่าคลิปนี้ทำให้หลายคนตีความไปต่างๆนานา จึงขอโอกาสมาเปิดให้ฟัง ให้วิเคราะห์ว่าที่พูดน่ะหวังดีหรือหวังร้าย และคลิปนี้เข้าไปดูไม่ได้แล้ว เพราะล็อกไว้ แต่นี่จะเอามาเปิดให้ฟังโยนขี้ให้พระ พระพลพูดว่า ก็เข้าใจว่าพระอยู่ส่วนพระ แต่เมื่อเขาดึงพระ เอาคำพูดของพระไปตีความ แล้วมาโยนขี้ให้พระแบบนี้ ไม่ใช่มาบอกว่าเป็นเพราะพระนี่แหละทำให้เกิดเรื่องโน่นนี่ ช่องอื่นด่ากันจะเป็นจะตายทำไมไม่เอาไปเป็นประเด็น เราจึงจำเป็นต้องออกมาพูด ฟังให้เข้าใจเพื่อจะฉลาดขึ้น นี่แหละนิสัยคนไทย มันอ่านหนังสือแค่3บรรทัด ที่แรกเราถอยออกมาแล้วนะ ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องกกอก แต่เมื่อวานมีการเซ็นอะไรเกี่ยวกับถอนทนายนี่แหละ เห็นหลายช่องไม่เข้าใจ เอาคำว่าตีงูกับตีทนาย ของฟรีไม่มีในโลก คนตีความไปกันใหญ่ จึงต้องเอามาเปิดให้ฟังรอบหนึ่ง เพื่อจะได้เข้าใจ เพื่อจะได้ฉลาดขึ้น เป็นคำเปรียบเทียบของคนโบราณ ตีทนายหมายถึงการเปลี่ยนทนาย คือถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เราต้องใช้เงินเยอะ อะไรที่มันคาใจก็อยากอธิบาย จะชี้แจงเรื่องเหล็กไหล คนเรามันเสพสื่อ แต่ไม่มีปัญญามาเสพแบบปัญญาอ่อน ผ่านผ่าน มันอ่านหนังสือแค่3บรรทัดมันดูแค่ปกหนังสือ อยากจะท่อง โลกโซเชียลแต่สมองมีแค่นี้ ระวัง ให้คนอื่นมาชี้แจงแทนเราไม่ได้ แม้กระทั่งเรื่องเหล็กไหล ต่อไปเราจะชี้แจง เราจะไม่ก้าวก่ายไม่พูดเรื่องในปัจจุบันของลุงและป้า เราออกมาเตือนแล้วถอยแล้ว เพราะเดี๋ยวจะมีประเด็นใหม่อีก อันนี้เรามาเคลียร์ประเด็นเก่า ใครจะเข้าใจไม่เข้าใจ ก็แล้วแต่ปัญญา ความเสื่อมบางครั้งเกิดจากตัวเอง ผมเป็น พุทธศาสนิกชน นับถือพระหลายรูปที่ท่านปฏิบัติตนในสมณเพศ อย่างเหมาะสมดีงามแต่หากพระรูปใด ที่ประพฤติตนไม่อยู่ในกรอบ ผมก็ต้องขออนุญาตตำหนิครับ สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนจากพระพลคือท่านเหมือนจะไม่ค่อยมีขันติธรรมผมหมายถึง ผู้ที่ไม่สามารถอดทนต่อกิเลสได้ ความรู้สึกคาใจ ผมว่ามันก็คือกิเลส ที่ทำให้ ท่านต้องออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับบ้านกกอกอีก ทั้งที่ได้ลั่นวาจาแล้วจะไม่ยุ่ง หากท่านไม่ได้เป็นพระ ผมว่าน่าเป็นห่วงนะครับเพราะคนที่อดทนต่อสิ่งรุมเร้าไม่ค่อยได้มักจะมีโอกาสเดินทางผิดได้ง่าย ลองนึกย้อนดูนับตั้งแต่ท่าน ไร้ประกาศยุติพูดถึงเรื่องกกอกตัวท่านเองพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับกกอกทั้งทางตรงและทางอ้อมกี่ครั้งแล้ว ท่านปิดวาจาไม่ได้ ตามที่ท่านพูดหรอก และ ที่ท่านปฏิบัติอยู่ในบางเรื่อง ผมอยากถาม มันคือกิจของสงฆ์หรือครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หาไม่เจอแล้วคลิปเขาลบแล้วเหรอครับ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เมื่อเช้ายังเห็นอยู่นะครับสึกออกมาเถอะถ้าทนไม่ได้ อย่าทำให้ศาสนาเสื่อมเสียเลยครับ ออกมาช่วยจำเลยให้เต็มที่ อยากให้สำนักพุทธ จัดให้พระองค์นี้จริงๆครับ ไม่รู้อะไรนักหนา เดี๋ยวไม่นานก็เจอแน่ ร้อน รุ่มรุ่ม สุมสวงอก ไม่ละทางโลก เลยติดโซเชียลทุกนาทีนะท่าน สึกออกมาเถอะถ้ายังไม่สามารถเลิกยุ่งทางโลกได้ ตีแขกก่อนตีงูครับ ตีทนายก่อนตีงู มีที่ไหน เมาทูบแล้วครับเป็นพระอะไรศีลห้ายังไม่ครบ พระผู้ใหญ่ทำอะไรกันอยู่คะ นิมนต์สึกเจ้าค่ะ มีแววจีวรบินแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรในเมื่อความสงบไม่มีอยู่จริง เป็นอย่างที่เห็นอาการน่าเป็นห่วง ใครเตือนก็ไม่ฟังแล้วนะณนาทีนี้ ท่านไม่สงบ ร้อนรุ่มตลอดครับ นิสัยเหมือนกันทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ แถสตอปินปอน ตลกตะแลง ใช่หรือไม่เป็นพระได้ไง พูดกลับไปกลับมา คนกลุ่มนี้ ที่ได้โคจรมารวมตัวกันคือศีลเสมอกันครับ มาบวชเป็นพระทำไมนะ งงจัง ไม่ใช่นิสัยเหมือนกันอย่างเดียว ศีลต้องเสมอกันด้วย เหลี่ยมทั้งพระ ทั้งเนทั้งเถิกก็ลืมกำพืช หน้าก็เหลี่ยมหัวเหลี่ยม เหลี่ยมเยอะจัดคบยาก พระพูดกลับไปกลับมา เหมือนน้าพูดกลับไปกลับมา คืองูพิษงูเห่า พระพลทำไมไม่ปล่อยวางล่ะ ไหนบอกว่า จะไม่ยุ่ง ปากบอกจะไม่ยุ่ง แต่ใจมันยุ่งอีรุงตุงนางไปหมดเนาะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ